สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้พฤหัสบดีที่ 26 กันยายนนะครับ 2567 นะครับ คงผ่านตาไปแล้วนะสำหรับศึกคาราบาวครับ ชุดผสมผสาน นะ มีทั้งเด็กใหม่นะ แล้วก็มีพี่เก่าพี่เก๋าลงไปช่วยประคองเกมครับ ก็ถือว่า พี่ต้า ใช้ส่วนผสมลงตัว ไม่ประมาทและก็ไม่ใช้งานบางคนนักเตะจนหนักไป และบางคนที่เป็นตัวหลักที่ลงไป ก็ถึงเวลาที่เหมาะสมที่จะต้องเปลี่ยนตัวนะครับ สิ่งที่ได้เห็นก็คือความยืดหยุ่นของเกมนะของเกมเมื่อคืนนี้ใครได้ดูบ้างนะ <laughs> ก็วันนี้ก็ยอมอดดูอ่ะไม่ยอมอดยอมอดนอนดูอ่ะเมื่อคืนนี้ครับกว่าจะจบก็ประมาณสักตี 3กว่าๆเกือบตี 4นะแล้วก็เดี๋ยวเช้านี้จะต้องรีบปฏิบัติหน้าที่เพราะฉะนั้นคลิปวันนี้อาจจะไม่ยาวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมีภารกิจจริงๆอ้าวมาดูฝั่งผู้มาเยือนครับลูกทีมของ เอียนเอเวอร์นะครับเอียนเอเวอร์นะครับมาในระบบ 3-5-2 นะก็ต้องยอมรับว่าเขาเองเขาก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวนะครับเพราะว่าทีมเขาค่อนข้างที่จะห่างชั้นกับ Arsenal เยอะจริงๆนะเพราะเขาอยู่ในลีกหนึ่งก็คือดิวิชั่น3เดิมอย่างที่บอกไปครับผู้รักษาประตูเป็นเซาวูดครับมีทอยมีซานโตสมีฟอริน่านะครับเอ่ยชื่อมาจะไม่รู้จักสักคนแต่ก็ต้องเอ่ยชื่อให้เกียรติเขาหน่อยสำหรับโบตันวันเดอร์เลอร์นะครับวิลเลียมแอฟเฟลเชฟแมนเดมซี่นะครับ ดากาเลสโคลี่แล้วก็หน้าเขาเป็นคอลินกับแมตทีนะครับในขณะที่ Arsenal เมื่อคืนนี้เป็นชุดผสมผสานผู้รักษาประตู16 ขวบกันอีก10 กว่าวันนะแจ็คพอตเตอร์นะครับแม่ <laughs> หนุ่มหน้าอ่อน16 ขวบอ่ะโอ้โหนะแล้วก็ได้รับใช้เพราะว่า พี่ดาวิดลายาก็ได้พักนะครับแล้วก็เนโต้เองติดคับถ่ายแม้แจ็คฟอร์ดก็ดันมีอาการบาดเจ็บก็เลยเป็นโอกาสของแจ็คพอตเตอร์ไปโอ้โหแล้วพี่ๆก็ช่วยกันที่เป่ง <laughs> นะครับแล้วก็แบ็คขวามีจอร์จนิโคลส์นะครับแล้วก็ยากุบคิวออจับคู่กับคาราฟิโอลี่เป็นกองเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักนะครับรวมถึงไมเลวิสสเคลลี่ครับเป็นแบ็กซ้ายแหมโชว์ฟอร์มดีแต่แหมนะเดี๋ยวมีเรื่องพูดถึงนิดหน่อยอีธานเวนาลี่ครับพี่จอตินโยพร้อมกับกัปตันไม่ใช่พี่ข้าวดิแกนไลท์สับหน้ามีบากุโยซาก้าคลายเบนเจสุสแล้วก็รายฮิมสเตอร์ลิงนะครับ ตัวสำรองเขานี่โอ้โหเหลือเฟือเลยนะทั้งซาลิบาพี่หมึกโทมัสปาเตมากันเยสมาร์ติเนลลี่คลายฮาแวตนะครับตัวของอิสมาเอลคาเบียก็มีนะมีของคาลูลี่มีโรชาแล้วก็มีไอเดนเฮฟเว่นนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่พวกนี้ก็คือตัวสำรองเรา ก็ รูปเกมอาจจะประมาณสัก20 นาที 20 นาทีที่อาจจะรู้สึกอึดอัดอาจกำลัง ให้มันเข้าที่เข้าทางปรับเครื่องจูน ปรับความเร็ว ปรับจูนเครื่องรถเครื่องยนต์ปรับ speed ความเร็ว ปรับอารมณ์ ปรับความรู้สึก ปรับจังหวะระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องที่ลงไปด้วยกันนะครับ ใช้เวลาประมาณสัก 20 นาทีนะก่อนที่จะเริ่มเข้าที่เข้าทางดีก่อน 20 นาทีอ่ะแล้วในที่สุดเราก็ได้ประตูจากพี่ข้าวเดแคลนไรซ์นะครับแหมอัดด้วยขวา นะความผิดพลาดของกองหลังของ โบตันอ่ะเคลียร์ไม่ขาดแล้วบอลก็ปิ้นไปปิ้นมาลงมาถึงพี่ข้าวจัดการซัดด้วยขวาเป็นการเบิกประตูเบิกแรกปลดล็อก แล้วก็เป็นลูกข้าวของลูกแรกของพี่ข้าวด้วย นะครับ หลังจากนั้น เป็นการโชว์ของไอ้เจ้าหนูอีธานจาก MI6 จริงๆครับ ไม่รู้นะ ถ้าถามความรู้สึกผมผมว่าไอ้น้องมันเล่นคล้ายๆกับมาร์ตินเออเดนการ์ด แทบเกือบจะลอกกันมาเลย อาจจะดูไม่เนียนเท่านะครับ แต่ด้วยอายุประมาณนี้ แล้วก็เล่นขนาดนี้ครับ ลงมาล้วงบอลเก็บบอลจ่ายบอลนะเฮ้ยเข้าท่านี่นะครับ ถึงผมว่าโอกาสที่เด็กๆของเราได้ลงและได้โชว์ต่อหน้า พี่น้องเนี่ยก็จะดีนะครับ เราก็ได้มาจากอีธานนะครับ37กับ49แล้วก็ไลฮิมสลิงอีธานได้แล้วก็เป็นไลฮิมได้ assist ด้วยนะครับเมื่อวานไลฮิมสลิงเล่นทางซ้ายแม่ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคขยันแล้วก็ได้เล่นเกมรุกแบบเต็มตัวนะ อาจจะไม่อึดอัดหน่อยอาจจะ flow นิดนึงนะได้แล้วก็ไลฮิมก็มาได้ประตูจากในทีที่64รวมทั้งคายฮาวเวตที่ลงมาด้วยนะครับ เราก็มีการเปลี่ยนตัวนะ เอาพี่ข้าวดิการไลฟ์พักครับ เอาคายฮาวเวตลง 62 ไอ้ลุยสกิลลี่มีอาการบาดเจ็บ นะมีอาการบาดเจ็บแล้วต้องเอากราเบียนมากันเยสลงไปนะครับ ปรับทับกันนิดนึงเอามาเรนี่คาคูลี่นะครับวัยรุ่นในลงไปแทนริคาโดคาราฟิโอลี่นะครับกราเบียนมาติลี่ลงไปแทนบุกโยซาก้าเพื่อให้บุกโยซาก้าพักก็เป็นจะน้องกันลากเลื้อยนะก็ลงไปช่วยทำเกมประคองน้องแหละนะครับ แล้วก็ลาฮิมเซอร์ลิงครับได้พักก็ได้เป็นอิสมาเอลคาเบีย ลงไปแทนนะก็เป็นการปิดเกมแล้วลงไปให้วัยรุ่นของเรายืดเส้นยืดสายนะครับ ก็ถือว่าโบตันค่อนข้างห่างชั้นไม่สามารถทำอะไรเราได้แม้จะได้ลูกยิงลูกหนึ่งจากลูกโต้กลับ นะครับ ลูกโต้กลับที่ จังหวะนั้นเราดันขึ้นไปเกือบหมดเลยนะพี่ข้าวดีกันไลวิ่งมาก็ไล่ไม่ทันแล้วก็โกไอ เจ้า ตัวของคอลินก็หลอก พอตเตอร์เราหนึ่งจังหวะนิดนึงครับแล้วเด็กนะเด็กอายุ16ประสบการณ์ประตูก็ยังไม่เยอะ นะก็ถูกยิง ไล่มาแต่ว่าหลังจากนั้นเราก็จัดการไปอีกนะครับ ก็นำก็ชนะไป 5-1 นะสิ่งที่ได้ประโยชน์ก็คือนักเตะเอาก่อนเอาหนึ่งได้ประโยชน์จากเป็นรายคนก่อน อย่างตัวของแจ็คพอตเตอร์เนี่ย เด็กอายุ16ได้ลงเล่นเกมใหญ่เลยเป็นถ้วยสำคัญนะถ้วยที่3ด้วยความเป็นเด็กอ่ะได้ลงขอให้ได้ลง นะอาจจะแบบมีอาการตื่นๆบ้างอ่ะผู้คนก็ 60,000 กับ 60,000 นะแต่เมื่อวานไม่เต็มความจุครับเมื่อวานไม่เต็ม ไอ้น้องเอ็มก็จะได้ในเรื่องของ ได้วิชาล่ะได้เรื่องของการตัดสินใจแม้บางครั้งจะมีการเตะติดๆนะมันก็พวกนี้มันจะเป็นประสบการณ์ ได้บอลจากรุ่นพี่มาจะทำยังไงต่อจะบิวอัพหรือจะเตะเนี่ยมันจะเป็นประสบการณ์มันต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองแบบนี้ เอาจากภาคทฤษฎีที่ได้ปฏิบัติที่ได้เรียนรู้จากในสนามซ้อมจากในแท็กติก ลงมาถึงสนามจริง นะครับเขาจะได้ประสบการณ์มากมายจริงๆดูแลดูทรงดีนะครับจอห์นนิโกเมื่อวานเล่นแบ็คขวาก็ถือว่าทำทรงดีนะช่วงแรกๆอาจจะดูตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อย ติดติดตัดขัดยังไม่ค่อยกล้าเลี้ยงกล้าจ่ายเท่าไหร่เป็นเรื่องธรรมดา พอได้บอลมาจะมองหารุ่นพี่จะมองหายาคุบคิวิออจะมองหาพี่จอจินโยนะยังไม่ค่อยกล้าที่จะตัดสินใจมากแต่หลังจากที่ผ่านไปสัก20นาทีจอห์นนิโคเล่นดีเลยนะครับ นะกล้าประสานงานกับบุกโยซาก้าครับกล้าประสานงานกับ อีธานได้ดีถือว่า ถึงตัดสินใจดีแหละเด็กของเราเป็นเด็กจริงๆแต่ว่าเด็กที่แบบผ่านอะไรมาเยอะอย่างที่บอกแล้วก็แม้ว่าจะเป็นรุ่นเล็กนะก็ถือว่าโอเคครับยากุบคิวออาจจะไม่ค่อยได้เล่นพอลงมาก็มีเก้ๆกังๆบ้างในช่วงแรก นะเช่นการตัดสินใจที่จะเล่นหรือไม่เล่นบางครั้งที่ทำให้เสียลูกเตะมุม นะก็อยู่ในช่วงของ ก็เป็นอะไรล่ะต้องเป็นอะไรล่ะแต่ว่าหลังจากที่ปรับสภาพได้เริ่มลงตัวได้ดีครับก็สามารถประสอบประสานกับคาราฟิโอลี่ได้ดีแล้วช่วยดันเกม นะกองหลังเราเมื่อวานนี้ดันเกมเข้ามาครึ่งสนามก็ถือว่าอย่างว่าล่ะทีมห่างอ่ะมันห่างเราก็ต้องทำเกมบุกอย่างเงี้ยนะครับคาราฟิโอลี่นะครับแม่ถือว่า เดบิวต์ได้ดีนะครับและเล่นในเอมิเรตเป็นนัดแรกที่แบบลงสนามเต็มตัวก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะกล้ากระชาก กล้าเติมกล้าจ่ายนะสกัดสกั้นแบบเนียนตาไม่มีการลังเลใดๆทั้งสิ้นก็ถือว่าโอเคครับไมลูอิสสเกลลี่ครับไอ้เจ้าน้องแบ็กซ้ายคนนี้ น่ากลัวนะครับ เล่นดีนะตัดสินใจดีนะครับผมว่าเขามีประโยชน์พอๆกับตัวของอีธานเลย นะแล้วก็การเชื่อมเกมกับพี่ข้าวเดกาไลดูกล้ามากกว่า ถามว่าตัวสเกลลี่กับตัวนิโคเนี่ย เล่นซ้ายกับขวานะแต่การตัดสินใจอาจจะมากกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตัวสเกลลี่ได้ลงเล่นกับชุดใหญ่บ่อยๆนะก็เลยทำให้ตัวเองมีความกล้ามีความคุ้นเคยกับพี่ข้าวเดแคลนไรซ์นะครับมีความคุ้นเคยกับจอร์จินโญ่นะรู้คุ้นเคยกับคาราฟิโอลี่มากกว่าก็เลยทำให้ตัวเองมีความกล้าเล่นนะมาถึงพี่จอเมื่อวานลูกจ่ายตัดสวยๆมีให้ดูหลายรอบจริงๆนะครับมีให้ดูหลายรอบแล้วก็ ช่วยน้องๆนะช่วยประคับประคองเรียกบอลจ่ายบอลลูกคนไหนมีการผิดพลาดเรียกมาคุยเรียกส่งสัญญาณตลอดนะก็ เป็นผู้ปิดทองหลังพระแหละสำหรับพี่จอจินโญ่ครับช่วยประคับประคองน้องๆแล้วก็ถือเป็นการเรียกความฟิตไปด้วยยามใดที่เราจะต้องใช้พี่จอก็เขาน่าจะพร้อมอยู่ข้างสนามอยู่ตลอดเวลานะครับก็ถือว่าเป็นคนที่โอเคคนหนึ่งนะพี่ข้าวดิกันไลซ์ครับกับลูกแรกก็เล่นประสานกับพี่จอได้ดีนะครับประสานกันแล้วก็เหมือนกับช่วยปั้นน้องๆด้วย นะช่วยประคับประคองช่วยปั้นน้องๆด้วยจังหวะทำเองได้ก็ทำจังหวะทำไม่ได้ก็พยายามจ่ายให้น้องๆประสานงานกับไลฮิมเซอร์ลิงดีนะครับเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ นะก็ถือว่า โอเคลูกยิงก็เป็นลูกยิงอันทรงพลังแหละนะครับและแล้วของอีธานไอคนนี้น่าจับตาอย่างที่บอกไว้ลีลาการลากเลื้อยลีลาการเก็บบอลลีลาการจ่ายบอลการครองบอล ดูคล้ายๆกับกัปตันมาร์ตินเอเดนการ์ดนะครับได้บอลจากขวาเห็นขวาไปไม่ได้ปุ๊บกล้าเลี้ยงที่จะตัดออกทางเข้ากลางแล้วก็จ่ายออกซ้ายหลายๆจังหวะ นะแล้วก็ได้2ประตูที่แบบแหมเป็นลูกคล้ายๆกัน นะเป็นลูกชาร์จแล้วก็อีกลูกหนึ่งก็เป็นลูกที่กองหลังเขาพลาดนะครับแล้วก็ทำให้ พี่ข้าวเดกันไลท์ตัดบอลได้แล้วก็บอลส่งต่อให้อีธานแล้วอีธานก็ยิงเข้าไปนะครับเป็น2ประตูนะแต่ว่าก็ ไม่ได้แฮตทริกก็ไม่เป็นไรก็ถือว่า สตาร์ทตัวจริงในเอมิเรตแบบสวยงามจริงๆแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ต่อหน้าแฟนบอลความมั่นใจอะไรต่างๆมันจะเกิดขึ้นมาเยอะแน่นอนนะครับบูโยซาก้าลงไปประคองน้องๆนะลงไปประคองน้องๆลงไป เชื่อมเกมพยายามปั้นเกมนะครับแล้วก็ถือว่า ทำหน้าที่รุ่นพี่เพราะว่าเขาเคยได้รับโอกาสมาก่อน เคยได้รับโอกาสมาก่อนเคยได้รับโอกาสจากรุ่นพี่ได้ลงสนามแล้วรุ่นพี่ช่วยปั้นที่เพ่งเนี่ยถ้าใครจำกันได้ไม่ว่าพี่กรณิตชาก้าไม่ว่าจะเป็นอีกหลายๆคนครับช่วยปั้นน้องช่วยโปรเทคน้อง ทีนี้ถึงคราวที่บุกโยซาก้าจะต้องมาช่วยน้องบ้างแล้ว และเขาก็ทำได้ดีมันเป็นรุ่นต่อรุ่นมันเป็นความรู้สึกต่อความรู้สึกนะครับเขาเคยได้รับยังไงเขาก็พยายามถ่ายทอดให้กับนักเตะรุ่นน้องที่กำลังขึ้นมานะครับและรายของกาเบรียลเยซุสเมื่อวานไม่มีประตูก็ขาดความเจ็บคมนะแต่ว่ารอให้โอกาสดีนิดนึงนะครับด้วยความตั้งใจแหละอาจจะตั้งใจมากไปจนกลายเป็นเกรงไงเขาจะต้องสลัดให้ได้คล้ายๆกับตัวของมาร์ตี้ ต้องทำอะไรสักอย่างให้ได้ มาร์ตี้แต่ก็มีหลายจังหวะที่เล่นสวยๆนะครับสำหรับคาเบรียลเยซุสแต่เสียดายไม่มีประตูในลายฮิมเซอร์ลิงมี1โกกับ1แอสซิสต์ก็ถือว่าเปิดตัวได้ดีแล้วนะครับเป็นการดีบิวต์การลงสนามนัดแรกที่เป็นในฐานะตัวจริง แม้ว่าจะน่า จะบอลถ้วยแต่ว่า ความรู้สึกอะไรต่างๆการยอมรับจากแฟนบอลเสียงปรบมือนะครับความรู้สึกรอยยิ้มนะแล้วก็ความสัมพันธ์ในทีมมันเริ่มส่งออกนะ มันเริ่มส่งออกเมื่อยิงได้เปิดได้จ่ายได้เนี่ยเดี๋ยวความรู้สึกความมั่นใจตัวเองจะมานะครับแล้วก็พร้อมจะใช้งานในแมตช์ที่เป็นถ้วยสำคัญก็ถือว่าแมตช์เมื่อคืนนี้มาช่วยเราจริงๆนะครับ หลังจากที่เราอึดอัดมากับ3แมตช์รู้สึกอึดอัดรู้สึกอัดอั้นรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกว่ามันกดมันกดดันแต่เมื่อคืนนี้เป็นแมตช์ที่เหมือนกับปล่อยเป็นกับให้แมตช์ relax ให้กับนักเตะที่ตัวจริงได้พัก นะตัวจริงได้พักเติมความสดนะแล้วพี่ต้าก็เปลี่ยนตัวได้ดีนะครับเปลี่ยนตัวได้ดีนะนาที62 62 70 71 81ก็ถือว่าโอเคนะเรามีโอกาสได้พักอีกพฤหัสศุกร์ ก็ถือว่า นะใช้งานได้ค่อนข้างคุ้มคนอื่นก็ได้พักไปเต็มๆพี่หมึกก็พักไปเลยไม่ต้องมาอะไรนะครับก็แล้วก็ตัวน้องๆเนี่ยทั้ง 4-5 คนที่ลงไปเนี่ยเขาจะได้ประสบการณ์เยอะเลยประตูก็ได้นะครับกองหลัง2คนทั้งสเกลลี่กับตัวของนิโคเขาก็ได้ความรู้สึกเขาจะจับจังหวะของพี่ๆและก็ได้ประสบการณ์จังหวะไหนควรจะเล่นยังไง ว่าเขาเติบโตขึ้นไปเดี๋ยวสักวันเขาก็ต้องเป็นคนที่จะต้องให้โอกาสน้องๆลงมาช่วยประคองน้องๆด้วยนะครับอีธานนี่ได้เต็มๆ พอเขาได้เต็มๆปุ๊บความรู้สึกมันได้เขาเห็นจังหวะไหนที่เฮ้ยควรก๊อปปี้อะไรพวกนี้เขาก็ทำได้ด้วยตัวเขาเองนะก็ถือว่า โอเคสำหรับไอ้เจ้าหนูของเรานะครับแล้วก็ขอบคุณรุ่นพี่ด้วยล่ะ <laughs> รุ่นพี่หลายคนที่ลงไปช่วยด้วยล่ะครับได้พักบางคนก็ได้พักยาวก็ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวเรื่องของการเก็บตกบทสัมภาษณ์อะไรก็ขออนุญาตเป็นพรุ่งนี้ละกันแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้จะมี แล้วสุดท้ายพอเตะคืนนี้เสร็จปุ๊บการประกบคู่รอบ4ก็จะผ่านไปได้เลยก็จะเป็นการประกบเลยนะครับก็ประมาณนี้นะข่าวดีข่าวนึงก็คือมิเกลเมริโนครับหลังจากเมื่อวานที่ผมบอกว่าการซ้อม session ในน้ำ การซ้อม session ในน้ำพร้อมกับ session ในโรงยิมผ่านมาเรียบร้อยแล้วเริ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับมิเกลเมริโนเริ่มลงสนาม ซ้อมกับในสนามซ้อมมันต่างกันยังไงระหว่างในน้ำกับนอกสนามในน้ำกับในสนามผมก็บอกว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ลงเลย การที่เขายืดเส้นยืดสายประคับประงมประคบประงม ดูแลร่างกายในน้ำเนี่ยน้ำมันจะช่วยในเรื่องของการพยุงตัว ไม่ได้ลงน้ำหนักอย่างเต็มที่ นะครับอาการเจ็บเขามีอาการเจ็บไหล่น้ำนี่จะช่วยพยุงโอเคจะกระโดดโลดเต้นจะอะไรพวกเนี้ยน้ำจะช่วยคอยพยุงโอเคผ่าน session ได้ผ่านบททดสอบได้มาถึงการลงน้ำหนักที่เป็นสนามซ้อมแล้วนี่แหละครับ ถ้าผ่านไม่ผ่านก็จะอยู่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นก็ เริ่มแต่เมื่อวานแล้วที่ตัวของเมริโน่ได้ เปิด session ในการซ้อมในสนามแล้วและมีโอกาสนะครับ โอกาสที่จะเป็นตัวเลือกไม่ใช่เป็นตัวเลือก อาจจะเป็นหนึ่งใน ซุ้มสำรองในการที่จะเตะกับเลสเตอร์ในคืนวันเสาร์ด้วยนี่คือข่าวของจากแคมป์ออกมานะครับว่ามีโอกาสที่เราจะได้เห็นมิเกลเมริโนอยู่ข้างสนามก็เป็นข่าวดีที่นักเตะของเราจะคืนฟอร์มมาจะคืนสนามมานะครับในรายของ พี่อเล็กซานเดอร์ชิโก้มีอาการเจ็บ ที่ hip หาย hip คือสะโพกมีอาการเจ็บขึ้นมาอีกคาดว่าอย่างน้อยอีก2สัปดาห์โอ้โหนอกจากถูกแย่งตัวจริงแล้วยังมีอาการบาดเจ็บอีกนะก็เลยลุ้นกันระหว่างเคแลนเทนนี่ทาเครุโทมิยสุพวกเนี้ยใครจะหายก่อนกัน นะทาเครุโทมิยสุเคแลนเทนนี่แล้วก็ อเล็กซานเดอร์ชินโก้สังเกตมาทางซ้ายล้วนๆเลย นะก็ดูว่าใครจะหายก่อนกันก็ต้องรีบกลับมาให้ไวนะครับเพราะว่าเรายังมีศึกใหญ่มีอีกหลายถ้วยที่จะต้องเล่นนะครับก็ อวยพรให้นักเตะของเรากลับมาได้ดีนะส่วนเมื่อคืนอีกคู่นึง ก็ลิเวอร์พูลก็ชนะไปครับสกอร์เท่ากันเป๊ะเลยลอกกันหรือเปล่าไม่รู้ ลิเวอร์พูลโดนก่อนนะหลังจากนั้นก็ยิง5ลูกรวดเลยครับก็ชนะไปแต่บอลยูโรปาลีกเมื่อคืนนี้ <laughs> เอาซะหน่อยไหมเอาซะหน่อยไหมเมื่อวานนี้แมนยูเปิดบ้านเจอทเวนเต้ ที่ผมบอกไปเมื่อคืนนี้แล้วก็ มีบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮาก ผมไม่แน่ใจนะว่าทเวนเต้เป็นทีมเก่าของเทนฮากหรือว่าเขาถือว่าเป็นทีมร่วมบ้าน รวมบ้านเกิดทีมฮอลแลนด์เขาสัมภาษณ์บอกผมอาจจะทำใจไม่ได้อะ ทำใจไม่ได้เลยถ้าเผื่อจะต้องนำทีมชนะทเวนเต้ <laughs> ออกเสมอ <laughs> เข้าไปเม้นบอกมึงเตะให้ชนะก่อนแล้วมึงก็พูดจะหลอกกว่า ไปพูดให้กดดันตกลงออกเสมอเมื่อวานนี้ <laughs> แมนยูเสมอทเวนเต้ไปครับ1-1นี่แหละ ไปสัมภาษณ์ก่อนรู้ทำใจไม่ได้เลยไม่รู้ทำใจยังไงว่าจะต้องนำทีมชนะ ดูสิ คุณคิดดูเดี๋ยวว่าผู้จัดการทีมตกลงแม่งเก่งด้วยปากหรือเก่งด้วยฝีมือ <laughs> เอาอีกแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันวันนี้เดี๋ยวต้องรีบไปทำภารกิจครับฝากด้วยเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ครับผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากเมล็ดองุ่นแดงช่วยทำให้ร่างกายสดชื่นครับปรับสภาพความสมดุลของร่างกายครับ1หลอด20เม็ดนะ650 บาทส่งทั่วไทยแล้วเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ก็ต้องกราบขอบคุณพี่น้องคุณ ธนวัฒน์นะครับธนวัฒน์กันเนอร์ที่ส่ง Super Thanks มาให้ทุกเดือนเลยแบบเป็นกำลังใจให้TeeHuayนะครับขอบคุณสำหรับการตบ Super Thanks ท่านใดที่จะกด Super Thanks ส่งมาไม่ขัดข้อง <laughs> เอาตามกำลังนะใครได้เงินหมื่นมาแล้วมั่งนี่นะก็ดีดีด้วยนะครับสำหรับท่านที่ได้เงินหมื่นมาแล้วก็ใช้จ่ายอย่างรอบคอบประหยัดละกันนะก็คงประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยนะกันพรุ่งนี้เจอกันใหม่แล้วกันครับคุณสุดยอดอยู่แล้วสวัสดีครับ